ยินดีต้อนรับสู่รายการ Untitled Case episode ที่277นะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่ทันใส่เสื้อแปลกผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาเคยใส่เสื้อตัวนี้นะฮะ
ใส่มา10 ครั้งแล้ว
ไม่จริง พี่เพิ่งได้มาฮะ
ไม่
ของใครอันนี้โปรโมทนะโปรโมท
มีคนส่งมาให้
ยินดีกับเสื้อใหม่คุณธัญวัฒน์ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้เขาได้เสื้อใหม่ใส่เรื่อยๆหลังๆพี่ไม่ใส่เสื้อลายแล้วนะพี่รู้ตัวปะ
ใส่
ตอนไหน
คือการที่คุณเห็นผมใส่กับผมเห็นผมใส่มันไม่ได้ว่าผมไม่ได้ใส่ตลอดเวลาไง
ครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในธีมที่ คือผมก็ <laughs> เห็นชื่อธีมแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็ specific ขึ้นทุกวันนะธีมของพวกเราเนี่ย
ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะ
เป็นธีมที่ชื่อว่าธีมหมีนะฮะ ห
เออ
มีเนี่ย ไม่รู้ว่ามีหมีฆาตกรหมีอะไรพวกนี้ต่อไหมแต่ว่ามันคือหมีแล้วกันแบร์
แบฮัก
ที่เป็นไอ้นี่ช่อง YouTube แล้วก็ทำแบร์เฮาส์นะฮะ
ครับ ครับ
คุณซาคุณการนะครับ
ครับ
ครับผม ก็ธีมหมีเนี่ยมันก็บิดได้ไม่เยอะ
ไม่ ก็บิดได้
มันบิดยังไง
ไม่ได้แหละ
นั่นแหละครับแต่ว่ามันมี fun fact ข้อหนึ่งครับคือ ก่อนหน้าที่เราจะอัดกันน่ะพี่ทันเขาก็ได้ส่งเรื่องให้พี่โจดู
อืม <laughs> เชียเลย
<laughs> แต่ว่าเขาอ่ะพี่โจมาเล่าให้ผมฟังว่าเอ้ยยศธัญวัฒน์ส่งเรื่องมาจองแล้วนะแต่เป็นของวีคหน้า
อืม คือผมอะทำสคริปต์เสร็จแล้วและมั่นใจว่าเรื่องเนี้ยยังไงก็ไม่ซ้ำเพราะมันแบบ
ครับ มัน niche มากอ่ะมัน
specific มากๆก็เลยบอกเอ้ยบอกคือบอกหลังจากที่ทำเสร็จแล้วว่าโอเคเรื่องนี้นะ
niche มาก
สรุปเจ้าบอกว่า มันธีม week หน้า
แล้วพี่รู้สึกไง
ก็ไม่เป็นไรทำงานล่วงหน้าไง
ก็คือถือว่าวีคหน้าได้พักไปนะครับ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เราก็เตรียมเรื่องเกี่ยวกับหมีมาเล่ากัน
อืม
คนละเรื่องเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
วันนี้ถ้าผม low energy นิดหน่อยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยฮะ วันนี้ผมเป็นคนเล่าก่อนนะครับเรื่องผมเนี่ยพี่ทันผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่า ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับนักมวยปล้ำ
อืม
คือพี่ทันดูมวยปล้ำปะ
ดูดิ
คือผมอ่ะไม่ค่อยคุ้นเคยผมรู้แค่ว่าพี่ทันกับพี่โจแล้วก็พวก พี่เบนซ์พี่วิชัยอะไรเงี้ยน่าจะแบบดูมวยปล้ำมาแต่ว่าอย่างผมมันไม่ได้ดูเพราะว่าเหมือนไม่ได้เป็นกีฬาที่ชื่นชอบแต่เข้าใจว่ามีกลุ่มคนที่ชื่นชอบแบบเรื่องนี้เยอะมากเนาะแล้วก็คิดว่าวันนี้อยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำสักเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะ
อืม อืม ครับ
คือถ้าพูดถึงวงการมวยปล้ำเนี่ยมันมีครั้งหนึ่งที่เรื่องราวมันเคยเป็นปรากฏการณ์ในอดีตแบบมันมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งถูกเดบิวต์เข้ามาในวงการไม่ทันแล้วก็เหมือนเป็นนักมวยปล้ำที่ชื่อดังมากทุกคนก็ตั้งตารอหรือว่าได้ยินชื่อเสียงเขามานานมากๆแล้วก็เหมือนแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะอยากจะไปดูเขาปล้ำ
ครับ
กับคู่แข่งสักรอบหนึ่งสิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าจะได้เห็นนักมวยปล้ำคนนี้ทำไม่ทันมันคือการที่คาดหวังว่านักมวยปล้ำคนนี้จะใช้ท่าไม้ตายในการกอดรัด คู่ต่อสู้จากด้านหลังกอดรัดแน่นๆแล้วก็บดขยี้ให้พวกคู่แข่งเนี่ยตายด้วยท่าไม้ตายของเขาคือทุกคนเนี่ยอยากที่จะเห็นท่านี้ด้วยตาเนื้อของตัวเอง
อืม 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 อืม
นักมวยปล้ำคนนี้มีชื่อว่า Terrible Ted พี่ทัน
ครับ
ไม่รู้พี่ทันเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินเคยได้ยิน
โอเค คือเรื่องราวของ Terrible Ted เนี่ยย้อนกลับไปในวันที่ 1 เมษายนปี 1950ไม่ทัน
ครับ
วันนั้นเนี่ยมันมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งชื่อว่าทุนโทนี่กาเลนโต
อืม
เขาเนี่ยมารอคู่แข่งมาปรากฏตัวอยู่ที่แอสบูรีพาร์คที่นิวเจอร์ซีย์ครับ
ครับ
พูดถึงดีกรีของคุณโทนี่ก่อนคือตัวโทนี่คาเลนโตเนี่ยถ้าใครอยู่ในวงการน่าจะเคยได้ยินชื่อเขาผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
อืม
เขาเป็นนักมวยปล้ำที่ มีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเคยเป็นนักมวยมาก่อนเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทครับก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการมวยปล้ำแล้วก็มีวีรกรรมมากมายที่ฉาวโฉ่มากๆคือเหมือนแบบเป็นนักมวยที่เก่งกาจแล้วก็พอย้ายมาอยู่วงการมวยปล้ำเนี่ยก็สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่น
อืม อืม
ก่อนหน้านี้คุณโทนี่เนี่ยก็มักจะสร้างเรื่องราวให้คนจดจำอยู่เสมอครับมันมีครั้งหนึ่งในช่วงปี 1930ที่
ครับ
เขาอ่ะก่อนจะไปชกมวยหรือว่าก่อนจะไปมวยปล้ำกับคู่แข่งเขากินฮอทดอกจำนวน52ชิ้นก่อนที่จะขึ้นไปต่อยมวยหรือว่าไปอะไรก็ผมไม่รู้มันเป็น
<chuckles> อะไรวะ
challenge ส่วนตัวเขา
ครับ
หรือว่าถ้าเขาว่างๆเนี่ยเขาจะไปจัดแมตช์พิเศษไปชกกับจิงโจ้บ้าง
อืม อืมอืม
หรือว่าไปต่อสู้กับหมึกยักษ์ที่ซีแอตเทิลบ้างในปี 1946อะไรเงี้ยคือก็เป็นนักมวยปล้ำหรือว่านักมวยที่เราจะคุ้นหูกันกับวีรกรรมที่แปลกๆของเขาเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามแต่ว่าก็เป็นคนที่โด่งดังมากๆและการชกครั้งต่อไปของเขาเนี่ยที่เขามารอที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ยมันก็เป็นการชกที่เขากำลังจะสร้างชื่ออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขากำลังจะต่อสู้กับ
อืม
Terrible Ted นักมวยปล้ำที่กำลังจะกลายมาเป็นคลื่นลูกใหม่แล้วก็เป็นเรื่องราวของคนที่ผมกำลังจะเล่าในวันนี้นั่นเอง
อืม อืม ครับ
คือวันที่1เมษายนเนี่ยปี 1990เนี่ยครับนั่นคือวันเดบิวต์ในเวทีมวยปล้ำของนักมวยปล้ำที่ชื่อว่า Terrible Ted ครับ
อืม
ซึ่งแม้ว่าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีดีกรีดีอย่างคุณโทนี่กาเลนโตเนี่ยแต่ในวันนั้นเนี่ย Terrible Ted ก็มาแข่งเป็นครั้งแรกของ career แล้วก็สามารถเอาชนะโทนี่ไปได้
อืม อืม
คือเหมือนว่าเป็นการชนะที่เด็ดขาดมากๆแล้วก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับผู้คน
ครับ
เท่านั้นไม่พอพี่ธันคือผมไปดูข้อมูลมาแล้วก็พบว่าโทนี่เนี่ยเหมือนพอแพ้คุณ Terrible Ted ไปเนี่ยก็รู้สึกอับอายแล้วก็ไม่ยอมแล้วแบบขอ
อืม
rematch ได้ไหม
อืม
มันเหมือนเป็นเรื่องปกติป่ะในวงการมวยปล้ำว่าแบบจะมีการต่อสู้ซ้ำไปซ้ำมา
เรื่องปกตินะ
เพื่อแบบเอาชนะกัน
ครับ
คุณโทนี่เนี่ยก็เลยขอ rematch กับ Terrible Ted ครับซึ่งในครั้งที่2เนี่ย Terrible Ted ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะโทนี่ไปได้เว้ย
อืม
เท่านั้นไม่พอพี่ทันพวกเขาเนี่ยยังมีการส่งสารต่อสู้กันเป็นครั้งที่3แล้วให้ทุกคนลองทายดูว่าใครเป็นคนชนะ
ก็คือโทนี่ไหม
ก็คือ Terrible Ted นั่นเอง
โอเค
ขอบคุณพี่ทันที่อย่างน้อยก็ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจครับ คือเรียกได้ว่า Terrible Ted เนี่ยเอาชนะนักมวยปล้ำชื่อดัง3ครั้งติด
ครับ
เป็นการเดบิวต์ที่น่าจะทรงพลังมากๆเหมือนแบบเข้ามาสู่ในวงการได้อย่างแบบจุดระเบิดเปิดตัวแล้วก็ทำให้คนเห็นว่าเขาเนี่ยมีพลังเหนือกว่าอดีตนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทแล้วก็นักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงอย่างโทนี่ซะอีก
อืม ครับ
ทุกคนอาจจะงงครับว่าไอเด็กใหม่คนนี้มันเป็นใครทำไมมันมาแรงขนาดนี้และมีความแข็งแกร่งขนาดที่จะชนะคนโปรไฟล์แบบนี้ได้
อืม อืม
แต่ว่าไอ้คำสงสัยที่คนกำลังสงสัยอยู่อ่ะผมว่ามันอาจจะหมดไปถ้าทุกคนได้เห็นหน้าตาของเขา
อืม
นี่คือหน้าตาของ Terrible Ted ครับ
ครับ
พี่ทันน่าจะรู้จักอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่าใครที่ตามวงการมวยปล้ำเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับน้อง
อืม
Terrible Ted เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
เขาคือนักมวยปล้ำที่เป็นหมีนั่นเอง
เป็นหมีอืม
เป็นหมีที่ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเป็นหมีที่เป็นนักมวยปล้ำหรือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่เป็นหมีหรือว่ามันต่าง
เป็นหมีที่ไม่มวยปล้ำไหม
เป็นหมีที่เป็นนักมวยปล้ำแล้วกัน
ครับ
คือ Terrible Ted เนี่ยเป็นหมีที่ถูกเดบิวต์เข้ามาสู่โลกของนักมวยปล้ำครับและในปี 1950เนี่ยก็เป็นปีแรกที่เขาเนี่ยเริ่มต้น
ครับ
career ที่แสนยาวนานแล้วก็เป็น career ที่คนจดจำแล้วก็พูดถึงจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง
ครับ
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของ Terrible Ted ให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ
อืม
ประวัติชีวิตของ Terrible Ted เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไม่ทันคือน้องเนี่ยเป็นหมีดำสายพันธุ์แคนาเดียนอเมริกันก็คือเป็นหมีดำสายพันธุ์แคนาดาอเมริกาซึ่งเกิดในปี
อืม
1949 หรืออาจจะเกิดในปี
อืม
1950 ครับซึ่งแปลว่าถ้าเขาเดบิวต์ในปี 1950เนี่ยตอนที่เขาเดบิวต์เนี่ยอาจจะมีอายุไม่ถึง1ขวบด้วยซ้ำ
อืม อืม
ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบแปลว่าเด็กเกินหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยมาถกกันหลังจากนี้เนาะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดมาไม่ทันเหมือนว่าน้องเนี่ยจะถูกลิขิตให้เข้าสู่วงการบันเทิงอ่ะ
อืม
เพราะว่าถูกถอนเขี้ยวเล็บไปหมดเลยตั้งแต่ยังเด็กแบบถอนเล็บออกถอนเขี้ยวออกทำให้มันไม่มีสามารถแบบ ต่อสู้กับคนได้หรือว่าไม่เป็นอันตรายกับคนได้
ไม่ขีดข่วนอะไรได้
ไม่สามารถฆ่าคนได้แล้วกันแล้วก็มีโอกาสในการทำอันตรายต่อมนุษย์เนี่ยน้อยลง
อืม ครับ
แต่ว่าถึงแบบเอาเขี้ยวเล็บออกไม่ทันแต่ว่าเขาเป็นหมีอ่ะ
อืม
เขาก็มีขนาดตัวที่สูงใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักที่สูงมากๆเนาะ
ครับ
คือเขามีขนาดประมาณ217เซนติเมตรคือสูงเกิน2เมตรแล้วก็
อืม
มีน้ำหนักมากถึง270กิโลกรัม
อืม
คือถ้าเป็นคนก็คือน่าจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ยักษ์มากๆแต่ว่าเนี่ย
ใหญ่กว่านักบาสอีก
มันคือหมีที่มีกล้ามเนื้อ
อืม
ในรูปแบบของสัตว์ป่าเนาะแล้วก็
ครับ
สามารถมีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ที่เราจะเข้าใจได้แล้วก็
อืม
ทำให้น้องเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่แข็งแกร่งเกินมนุษย์มนาไปมากอยู่เหมือนกัน
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตัว Terrible Ted เนี่ยชื่อว่า Ted เฉยๆเนาะคือเขาเนี่ยเหมือนเป็นหมีของคณะละครสัตว์ครับที่ก็ถูกพาไปไหนมาไหนครับ ไปแสดงโชว์ตามต่างๆที่ละครสัตว์เนี่ยจะไปจนเริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็คณะละครสัตว์เนี่ยก็
อืม
พาไปแข่งมวยปล้ำตามที่ต่างๆแล้วก็เกิดเหตุที่มันไม่มีใครคาดคิดคือคณะละครสัตว์เนี่ยล้มละลายน้องก็เลยถูกซื้อตัวไปโดยเจ้าของคนใหม่ครับที่มีชื่อว่าคุณเดฟแมคคิกนี่นะครับซึ่งเดฟเนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงเหมือนกันแล้วก็เห็นว่ามันมีโอกาสมากมายที่เขาสามารถทำได้กับน้องเท็ดตัวเนี้ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสที่เขามองเห็นเนี่ยพี่ถันมันก็คือเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็เงินทองที่จะตามมาหลังจากที่เขาได้ครอบครองตัวเท็ดแล้วนั่นเอง
อืม
คือพอเขาซื้อเท็ดมาเนี่ยคุณเดฟเนี่ยก็เอาเท็ดมาฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นไม่ทันฝึกซ้อมท่ามวยปล้ำต่างๆที่ผมก็ไม่รู้จักมันคือท่าอะไรนะคือ
อืมอืม
อาจจะซ้อมพวก monkey flip หรือว่าพวกอะไร สักอย่างผมก็ไม่รู้จักชื่อสักอันหนึ่งแล้วก็เอามาซ้อมอย่างเข้มข้นเพื่อขึ้นแสดงโชว์เนาะ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วตัวคุณเดฟเองเนี่ยก็ เหมือนเขาก็คิดว่าเขาจะต้องปรับปรุง branding ของเขาเองบางอย่างเพื่อทำให้เขาเนี่ยสามารถเหมือนมีภาพลักษณ์ในการเป็นพ่อหมีมากขึ้น
อืม
ก็เลยเริ่มไว้หนวดไว้เคราแล้วก็สวมฉายาที่เขาตั้งขึ้นมาว่า Wild Man ก็คือแบบมนุษย์
มนุษย์ป่า
ป่า คนป่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีคู่หูคือ
ครับ
Terrible Ted พากันไปออกงาน
อืม
พอพร้อมแล้วเนี่ยคุณ Terrible Ted เนี่ยก็ถึงเวลาหวนคืนสังเวียนในวัน Boxing Day ในปี 1958 ครับ Terrible Ted ก็เลยกลับมาลงสังเวียนมวยปล้ำแล้วก็สามารถเอาชนะคุณเดฟแมคคิกนี่ซึ่งเป็นครูฝึกแล้วก็พี่เลี้ยงของตัวเองเนี่ยลงต่อหน้าผู้ชมเกือบหมื่นคนที่มารอดูการมวยปล้ำระหว่างคนกับหมี
อืม อืม
คือลองนึกย้อนกลับไปไม่ทันถ้าเราเป็นคนธรรมดาในยุคนั้นอ่ะเราได้ยินข่าวว่ามีการที่ คนกำลังจะมวยปล้ำกับหมีอ่ะเป็นเราเราก็ตื่นเต้นเนาะ
อืม คงแบบดูเดือดอะ
มันคงไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้เห็นในทุกๆวันนะมันนั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราได้ก็เลยเป็นแบบเหตุการณ์ที่พิเศษแล้วก็เกิดขึ้นได้ในเฉพาะในยุคนั้น
อืม
พอมันมีการเปิดตัวกลับมาแบบการ comeback อีกรอบนึงเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณเดฟก็พาเท็ดเนี่ยไปออกทัวร์ไปตามงานเทศกาลต่างๆไม่ทันไปแบบพวกงานวัดงาน carnival หรือว่าไปงานประจำเมืองคือถ้าเป็นบ้านเราก็ไปงานวัดตามหัวเมืองต่างๆแล้วก็ไปเท็ดเนี่ยไปโชว์มวยปล้ำกับนักมวยปล้ำที่เขา
อืม
train มาแล้วก็ หรือไม่ก็ตัวเขาเองเนี่ยแหละที่จะเป็นคนลงไปปล้ำกับเท็ดเองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะมีการล็อกผลให้เท็ดเนี่ยชนะอยู่แล้ว
เออ
หรือต่อให้ไม่ล็อกอ่ะผมคิดว่าเท็ดยังไงก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่า
คือมันชัดเจนอา
หมีสู้กับคน คนจะไปสู้หมีได้ยังไงเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็ยังพาเท็ดเนี่ยไปลงการแข่งขันมวยปล้ำทั่วอเมริกาครับที่มีชื่ออย่างเช่น Maple Leaf Wrestling Georgia Championship Wrestling หรือกระทั่ง Stampede Wrestling ที่พี่ทันคุณชื่อไหม
มันคืออะไร
มันเป็นของคุณสตูฮาร์ด
ก็เป็นแบบ คนเก่าๆแก่ๆ
เป็นแบบรุ่นตำนานของวงการมวยปล้ำก็เป็นการแข่งขันที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นมากๆเหมือนกันแล้วก็พาไปตระเวนแข่งหลายๆที่
อืม ครับ อืม
ตัวเท็ดเนี่ยมันมีการรายงานภายหลังครับว่าเขาเนี่ยมีสถิติการชนะที่โหดมากพี่ทัน
อืม
ในปี 1959 เนี่ยมันมีหนังสือพิมพ์รายงานว่าเท็ดชนะไปเกิน500 ครั้ง
เยอะมาก
ใน 5 ปีแรกของอาชีพ
อา
คือแค่ 5 ปีเนี่ยชนะไปเกิน500 ครั้งแล้วครับแล้วก็
อืม
ในปี 1960 ถึง 1961 เนี่ยแพ้ไปเพียงแค่ 2 ครั้งให้กับยิปซีโจแล้วก็แมนเมลเทนมานากอฟครับ
อืม
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยยังมีโปรไฟล์ที่เหมือนมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถเอาชนะนักมวยปล้ำชื่อดังได้หลายต่อหลายคน
อืม
ทั้งบ๊อบบี้ฮีแนนบารอนวอนรัชแล้วก็เจอรี่ลอเลม
อืม
คือผมไม่คุ้นชื่อสักอันเลยแต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีโปรไฟล์หนึ่งที่คนยังพูดถึงณปัจจุบันนี้คือเขาเคยต่อสู้แบบ
อืม
tag team ไม่ทัน tag team กับคุณพ่อของเดอะร็อกอะที่ชื่อว่าร็อกกี้จอห์นสัน
อืม
ก็คือแบบ tag team คู่กันแล้วก็ไปเอาชนะลูคเกรแฮมกับฟริตซ์วอนเกอริงไปได้คือน่าจะเป็นแบบ
ครับ
อีกรุ่นหนึ่งที่เราไม่ได้ตามกันเนาะก็สามารถเคียงบ่าเคียงไหล่กับนักมวยปล้ำระดับตำนานแล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้ในระดับตำนานได้เช่นกัน
อืม อืม ครับ
คือทีเนี้ย อันนี้คือโปรไฟล์แบบในแง่ของ record แต่ว่าในแง่ของการต่อสู้ไม่ทันนักมวยปล้ำทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องมีท่าไม้ตายเนาะ
ใช่ๆๆ
Terrible Ted ก็มีให้พี่ทันเดาว่ามันคือท่าอะไร
มันคงไม่ใช่ตบหรอกมั้งทุ่มเหรอ
มันคือท่าที่พี่ทันพูดมาเมื่อกี้มันคือ bear hug นั่นเอง
อา
คือ bear hug เนี่ยมันคือท่าจับรัดแบบหมีนะที่แบบส่วนใหญ่มันจะรัดจาก
อาๆแล้วจากข้างหลัง
จากข้างหลังหรือว่าไม่ก็ผมไม่แน่ใจว่ารัดจากด้านหน้าหรือเปล่าแต่ว่าพอรัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดที่มีในการรัดให้คู่ต่อสู้เนี่ยเหมือนแบบหายใจไม่ออกหรือว่า
อืมๆๆ
กระดูกกระเดี่ยวมันบิดไปแล้วก็ ต้องยอมไปเนาะ
อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยตัว Terrible Ted เนี่ยน่าจะเป็นตัว original
อืม
ของท่า bear hug เพราะว่ามันถูกทำโดยหมีจริงๆ
ครับ
ต่อให้ภายหลังเนี่ยมันจะเป็นท่าที่คนสามารถทำได้แล้วก็เรียกว่า bear hug เนี่ยแต่ว่า
อืม
original ของมันจริงๆเนี่ยมันมาจาก Terrible Ted ที่สามารถทำกับคู่ต่อสู้ได้
คือมันคือ literally bear อะ
มันแบบ legit มากๆเพราะว่าคนที่ทำท่า
ครับ
bear hug เป็นคนแรกเนี่ยคือหมีจริงๆนั่นเองนะครับคือมันก็เป็นท่าที่แสดงให้เห็นถึงพละกำลังที่แสนดิบเถื่อนของหมีตัวหนึ่งได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเรียกได้ว่าตัว
ครับ อืม
Terrible Ted เนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากๆในฐานะนักมวยปล้ำครับแต่ชื่อเสียงของเขาเนี่ยมันก็มีสะดุดนิดหน่อยในปี 1966 ครับไม่แน่ใจว่าตอนนั้นน่ะมันมีกระแสแบบเริ่ม drop หรือว่ามีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าตัวเดฟที่เป็นผู้ปกครองของน้องเนี่ย
อืม
ได้เริ่มเปลี่ยนวิธีการโชว์นิดหน่อยของตัว Terrible Ted ด้วยการสร้างการแข่งขันให้ผู้ชมรอบเวทีที่กำลังดูเขาปล้ำอยู่
อืม
มาแข่งมวยปล้ำกับเท็ดได้สมมุติว่า
คนทั่วไปงี้เหรอ
เราไปดูอยู่ตรงเนี้ย
อา
มันมีเวทีอยู่ตรงเนี้ยเดฟก็อาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าใครขึ้นมาบนเวทีแล้วสามารถปราบ Terrible Ted ได้เนี่ยเอาไปเลย
อืม
$3,000
อืมๆๆ
ก็เป็นการแข่งขันที่เริ่มให้ผู้ชมอย่างพวกเราเนี่ยมีส่วนร่วมมากขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้ชมแบบยกมือขึ้นมา มวยปล้ำกับ Terrible Ted หลายต่อหลายคนแต่มันก็ไม่มีใครทำสำเร็จเลยพี่ทันคือก็ไม่แปลกใจเพราะว่ามนุษย์มันจะไปสู้หมีได้ยังไง
อืม
จนกระทั่งมันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณจอห์นซิเกตตี้นะครับที่คุณจอห์นเนี่ยกำลังหาเงินไปซ่อมรถบรรทุกของตัวเองอยู่แล้วก็ยกมือขึ้นมาขอขึ้นมาบนเวทีแล้วก็สามารถจับเท็ดเนี่ยกดกับพื้นได้สำเร็จ
ครับ อืม
คือเขาเป็นคนตัวใหญ่มากแล้วก็สามารถจับเท็ดกดกับพื้นได้15วินาทีพี่ทัน
โอ้
คนคนหนึ่งสามารถจับกดหมีได้15วินาทีแล้วก็เหมือนน่าจะชนะการแข่งขันไปจนแบบเดฟต้องเข้ามายุติการแข่งขัน ตามเงื่อนไขคือจอห์นเนี่ยน่าจะชนะแต่ว่า เดฟเนี่ยกลับปฏิเสธที่จะให้เงินรางวัลกับจอห์นด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ก็คือเหลี่ยมหรือว่าโกงนั่นเอง
อืม
เรื่องเนี่ยมันก็เลยลงเอยด้วยการฟ้องร้องกันไปก็มีการขึ้นโรงขึ้นศาลกัน อันนี้คือเหตุการณ์ที่มันแบบ ส่งผลด่างพร้อยต่อ legacy ของ Terrible Ted
อืม
มันมีอีกครั้งหนึ่งในปี 1970 ครับที่เดฟเนี่ยทำการท้าทายผู้ชมแล้วก็จัดให้เท็ดเนี่ยสู้กับกรรมกรก่อสร้างร่างใหญ่คนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณเอ็ดวิลเลียมส์
ครับ
คือเขาสูงแล้วก็มีน้ำหนักเยอะมากๆแล้วก็เป็นคนที่ร่างกายกำยำ การแข่งขันครั้งนี้มันถูกตั้งเป้าไว้ว่าจะชิงเงินรางวัล $1,500
อืม
แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาแข่งขันเหมือนเดฟเนี่ยทำการเบี้ยวนัดคุณเอ็ดเว้ย
อ้าว
เพราะว่า อ้างว่า Terrible Ted เนี่ยมีอารมณ์ไม่ดีกลัวมันจะทำอันตราย
<chuckles> ไม่จอยไม่จอย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะกลัวแพ้หรือเปล่าเพราะว่าคุณเอ็ดเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่มากๆสุดท้ายมันก็มีการฟ้องร้องกันเหมือนเดิมแล้วก็ไปขึ้นโรงขึ้นศาลระหว่างนั้นเนี่ยตัวเท็ดเนี่ยถูกเอาไปขังไว้ในคุก
อ่าอ่า ครับ หรอ
เพราะว่าต้องรอไปเดฟเนี่ยไปเคลียร์เรื่องบนศาลให้เสร็จก่อน
อันนี้คือเรื่องจริงหรือว่าในมวยปล้ำการแสดง
เรื่องจริงเรื่องจริง
โอเคโอเคโอเค
<laughs> มันต้องมี layer นี้ด้วยนะว่าแบบมันมี narrative ของมวยปล้ำแต่ว่านี่คือเรื่องจริงก็คือ
อ่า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  ครับ
ตัวเท็ดเนี่ยถูกจับไปขังไว้ในคุกรอเดฟที่ ถูกดำเนินคดีไปฟ้องร้องอะไรเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับออกมาแต่ก็ไม่ได้นานอะไรครับ
ครับ
ทีนี้เรื่องราวมันก็ดำเนินมาถึงปี 1973 ที่ Terrible Ted เนี่ยได้เริ่มปล้ำเป็นอาชีพให้กับ WWA ทำให้ได้เจอกับนักมวยปล้ำที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีฝีมืออีกมากมายเขาเนี่ยได้เดินทางไปทั่ว US แล้วก็ไปทั่วแคนาดาแล้วก็มีโอกาสได้ปล้ำกับนักมวยปล้ำหญิงเป็นครั้งแรกกับนักมวยปล้ำคนหนึ่งชื่อว่าทันยาเวสครับแล้วก็ได้สร้างเรื่องราวอีกมากมายก่อนที่
อืม ครับ
ในปี 1974 เท็ดเนี่ยจะได้เจอกับคู่ต่อสู้คนสุดท้ายคือคุณแซมเบสแล้วก็เอาชนะเขาลงได้ครับแล้วก็ retire จากวงการมวยปล้ำด้วยการปล้ำเป็นครั้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งกับคุณพ่อของเขาคือคุณเดฟนั่นเอง
ครับ
คือเหมือนว่าเริ่มต้นด้วยการแบบปล้ำกับเดฟเนาะก็ปิดท้ายด้วยการปล้ำกับเดฟแล้วก็เป็นการปิดฉากอาชีพนักมวยปล้ำอาชีพไป
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปเกษียณนะไปอยู่ที่บ้านของเดฟอย่างมีความสุขหลังจากนั้น ถึงอย่างนั้นเองพี่ทันช่วงเวลาแห่งความสงบสุขของเท็ดเนี่ยมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่าในปี 1978 คือเขา retire ในปี 1975 เนาะในปี 1978 เนี่ยหมีที่เดฟเลี้ยงเอาไว้อีกตัวเนี่ยที่ชื่อว่าสโมกี้เนี่ยก็เป็นหมีดำเหมือนกัน
อืม อืม
แต่ว่าหมีตัวเนี้ยก็ถูกเดบิวต์เป็นนักมวยปล้ำเหมือนกันแต่ว่าต่างกับเท็ดตรงที่เขาเนี่ยไม่ได้ถูกถอดเขี้ยวเล็บออกพี่ทันคือเป็นหมีดำที่ยังมีเขี้ยวยังมีเล็บอยู่อย่างเต็มเปี่ยมมากๆซึ่งตรงเนี้ยเขาก็เดฟเนี่ยก็เลี้ยงสโมกี้เอาไว้ปรากฏว่าวันที่มันเกิดเหตุเนี่ยเขาบังเอิญเปิดกรงของสโมกี้ทิ้งเอาไว้
อืม แปลว่าทำร้ายคนแบบเลือดออกอะไรได้ อา
แล้วสโมกี้เนี่ยก็เลยหลุดออกมาจากกรง
อา
บุกเข้ามาในบ้านของเดฟแล้วก็ ทำร้ายภรรยาของเดฟเนี่ยจนเธอเสียชีวิต ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่ถูก พูดถึงแล้วก็ถูกตำรวจจับไปหรือว่ามันไปถึงกระบวนการทางกฎหมายในที่สุดเนาะซึ่งสิ่งนี้มันทำให้ ตัวสโมกี้กับตัวเท็ดเนี่ยถูกพาเข้าไปในสถานสงเคราะห์
อืม
คือสโมกี้เนี่ยเข้าใจได้เพราะว่าเขาเป็นคนทำร้ายร่างกายจนเหตุเป็นเหตุให้เสียชีวิตเนาะก็เลยถูกจับเข้าสถานสงเคราะห์ไปแต่ว่าตัวเท็ดเนี่ยที่ไม่ได้รู้อิโนอิเน่เป็นแบบเป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำหมีคนนึงไม่ได้มีเขี้ยวเล็บอะไรเนี่ยก็
อืม
ถูกหางเล่ไปด้วยแล้วก็ถูกทางการเนี่ยพาไปด้วยเช่นกันแล้วก็ทั้งสองตัวเนี้ยก็ไม่ได้กลับมาหาเดฟอีกเลย
ครับ
คือมันไม่ได้มีเฉลยว่าเรื่องราวของเท็ดเนี่ยหลังจากนั้นเป็นยังไงพี่ทันแต่ก็เหมือนน่าจะเป็นที่รู้กันว่าอายุขัยของหมีเนี่ยมันมีประมาณ 10-30 ปี
อืม
แล้วก็ Terrible Ted เนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปในสถานสงเคราะห์แห่งนั้นนั่นแหละ
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตไปด้วยแบบอายุขัยหรือว่าถูกการุณยฆาตอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ถึงชะตากรรมของเท็ดนั่นเอง
อืม
เรื่องราวมันก็จบลงแบบนี้ไม่ทันคือเรื่องราวของ Terrible Ted เนี่ยเป็นเพียงแค่หมีตัวหนึ่งที่ถูกเดบิวต์เข้าสู่วงการมวยปล้ำถูกพาไปแข่งนั่นนี่นู่นมากมาย
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ถูกจดจำในฐานะนักมวยปล้ำแค่นั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาพูดถึงในเชิงจริยธรรมหรือว่าเชิง
สิทธิสัตว์เนาะ
side story ของเรื่องนี้ผมว่ามันมีเรื่องให้เราถกกันเยอะมาก
อืม ครับ
เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่า side story ของน้องให้ทุกคนฟังก่อนแล้วกันเนาะอย่างแรกมันคือเรื่องราวของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Terrible Ted ครับที่ เขาเอามาเล่าเรื่องราวของตัวเองเนี่ยที่มีต่อ Terrible Ted เนี่ยภายหลัง
อืม
คนแรกเนี่ยคือคุณเบรตฮาร์ตครับเป็นลูกชายของสตูฮาร์ต
อืม
ซึ่งเป็นนักมวยปล้ำตระกูลฮาร์ตที่โด่งดัง
โด่งดังมาก
คือเหมือนเขาได้ออกมาเล่าภายหลังถึงประสบการณ์ที่เขาเนี่ยมีกับเท็ดในอดีตคือเท็ดเนี่ยเคยอาศัยอยู่ในบ้านของคุณเบรตฮาร์ตครับคือคุณสตูฮาร์ตเนี่ยเคยเลี้ยงเอาไว้คือเหมือนมันมีช่วงหนึ่งที่เท็ดเนี่ยได้ไปแข่งในรายการ
อืม อืม
Stampede ที่คุณสตูฮาร์ตเนี่ยเป็นเจ้าของช่วงนั้นเนี่ยสตูฮาร์ตเนี่ยก็ได้เลี้ยงเท็ดเนี่ยไว้ในห้องใต้ดินหรือว่าในใต้ถุนบ้านของตัวเองปรากฏว่าคุณเบรตเนี่ยที่เป็นลูกของสตูฮาร์ตเนี่ยก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ผูกพันกับตัวเท็ดมากๆ
อืม อืม
ถึงขนาดที่เขาเนี่ยเอามาเล่าในภายหลังว่าเขามาจะกินไอติมให้มันหกไปโดนเท้าอ่ะ
เพื่อ
แล้วก็หย่อนเท้าลงไป
ให้
ใต้ซอก
ให้เท็จเหรอ
ไม้ให้เท็ดเลีย
อ๋อชื่อโอเค
คือเหมือนว่ามันการสร้าง bonding บางอย่างขึ้นมากับเด็กแล้วก็หมีใต้ถุนบ้าน
ครับ
คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันถูกนำไปเป็นแรงบันดาลใจกับภาพยนตร์เรื่องไหนหรือเปล่านะแต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่าง
อืม
เด็กคนหนึ่งกับหมีตัวหนึ่งที่อยู่ใต้ถุนบ้านของเขานั่นเอง
ครับ
อีกคนหนึ่งครับคือคุณบ๊อบบี้ฮีแนนที่เป็นนักมวยปล้ำระดับตำนานคนหนึ่งที่เขาเนี่ยเคยสู้กับเท็ดแล้วก็มาบอกว่าตัวเท็ดเนี่ยสามารถทำท่า monkey flip แล้วก็สามารถทำท่า flying mare ได้คือ monkey flip มันคือท่านี้พี่ทันรู้จักปะ
ม้วนหลังปะม้วนตัว ใช่ม้วนตัว
มันคือแบบท่าที่ ดีดคนขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ให้คนแบบตกลงมา
ดีคนขึ้นไป ส่วนใหญ่ก่อนดีเนี่ยต้องม้วนตัวก่อนมันแต่กายกรรมประมาณหนึ่ง
มันเลยเรียกว่า monkey flip นึกออกไหมคือคุณบ๊อบบี้ฮีแนนบอกว่าตัวเท็ดเนี่ยสามารถทำท่า
ครับ
monkey flip ได้
หรอ
กับคนคือผมก็ไม่รู้เขาฝึกกันยังไงเนาะ
อ่า
อีกท่าหนึ่งก็คือท่า flying mare มันคือท่าจับล็อกใช่
อืม
ซึ่งมันก็จะเป็นท่า take down อันหนึ่งที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นท่าที่ ผมก็งงอยู่ว่าหมีทำได้ยังไงแต่ว่าเขาบอกว่าหมีทำได้แล้วก็สามารถเท็ดสามารถทำสิ่งนี้กับคู่ต่อสู้ได้
ครับ
สิ่งที่เขาเล่าต่อคือส่วนใหญ่แล้วแมตช์ของการแข่งขันของเท็ดกับคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงหน้าหนาวไม่ทันไม่รู้เหตุผลคืออะไรเนาะซึ่งปรากฏว่าหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นหน้าที่หมีเนี่ยมันควรจะจำศีล
อืม อืม
มันก็จะดูแบบง่วงๆดูมึนๆ ดูแบบอ่องๆ
อืม
ทำให้มันแบบอาจจะไม่สามารถดุร้ายหรือว่าไม่สามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้ขนาดนั้นเนาะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกอย่างคือระหว่างต่อสู้ มันจะมีอาการแบบชอบฉี่ไปทั่วเวที
อืม
ซึ่งเป็นพฤติกรรมของสัตว์
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะในช่วงของการจำศีลหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็จะฉี่ไปทั่วเวทีบ่อยครั้งครับที่นักมวยปล้ำคู่ต่อสู้ของเท็ดเนี่ย มักจะตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยแบบ
ฉี่
ฉี่ของหมี
อาๆ
ซึ่งสิ่งเนี้ยย้อนกลับไปในตอนนั้นคนที่ดูอยู่ก็จะคิดว่ามันคือการแบบ humiliate อ่ะมันคือการแบบเฮ้ยเท็ดแม่ง dominate คู่ต่อสู้มากจนสามารถฉี่เลอะได้อะไรเงี้ยครับ
อาตั้งใจ
มันก็จะเป็นแบบอีก narrative นึงที่สามารถทำให้ คนเนี่ยเข้าใจว่าหมีมันอยู่สูงกว่า คนได้
หมายถึงว่าหมีสามารถดูถูกคนได้
ดูคนได้ด้วยการฉี่รดมันรดเทอะไรเงี้ยครับและทุกครั้งที่แข่งเสร็จเนี่ยเท็ดเนี่ยจะได้รับอาหารพี่ทันคือคนก็จะรับเงินรางวัลเท็ดก็จะได้อาหารไป
อืม ครับ
อีกอย่างที่เขาได้เนี่ยมันคือขวดโค้กพี่ทันขวดโคคาโคล่า
อืม อืม
เท็ดก็จะได้ทำการแบบยื่นขวดโค้กไปแล้วก็มันก็จะมีภาพจำคือเท็ดเนี่ยก็จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างเวทีแล้วก็ถือขวดโค้กแล้วก็ดื่ม
อืม อืม ชิลๆ
ชิลๆคือแบบมันเหมือนแบบการสู้กับคนมันก็เป็นเรื่องง่ายๆในสิ่งที่หมีทำได้อะไรเงี้ย
แล้วว่าเขาพยายามทำให้เท็ดดูเป็นคนมากที่สุดอะ ใช่ไหม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลพี่ทันเราพูดกันถึงเรื่องแบบเรื่องการฉี่เรื่องพฤติกรรมเรื่องนั่นหรือว่าเรื่องความไม่พร้อมทางอารมณ์หรือความดุร้ายของหมี มันก็แสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เหมาะเลยเนาะ
อืม
ที่จะเอาหมีมาเป็นนักมวยปล้ำหรือกระทั่ง เอาสัตว์มาเล่นในกีฬาของมนุษย์ คือ เราพูดเรื่องนี้กันได้ในหลายแง่มากๆคือในแง่ของธรรมชาติอ่ะมันก็ไม่เหมาะมันมีเรื่องของเรื่องของสัญชาตญาณสัตว์หรือว่าเรื่องของความรุนแรงการควบคุมหรือว่าการเลี้ยงดูที่ มันน่าจะใช้ความรุนแรงมาเกี่ยวข้องด้วยในการฝึกให้หมีทำนู่นทำนี่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอ่ะมันเป็นสัตว์ป่าเนาะ
อืม ครับ
น่าจะมีเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้พี่ธันไม่รู้พี่ธันเห็นด้วยไหมว่าเราอ่ะมนุษย์ชอบคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของโลกเนาะแต่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมันก็มีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ในยุคนั้นเนี่ยในปี 1950 ถึง 1970 ต้นๆเนี่ยมันไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างแพร่หลายขนาดนั้นนั่นเอง
อืม อืม
เท่าที่หาข้อมูลมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ Terrible Ted ตัวเดียวพี่ทันที่เป็นหมีที่เป็นนักมวยปล้ำ มันยังมีอีกหลายตัวเช่นตัวหนึ่งชื่อว่า Hercules เป็นหมีกริซลี่ที่เป็นนักมวยปล้ำเหมือนกัน
อันนี้ดูน่ากลัวนะมี Grizzly ด้วยนะ
ตัวนี้โด่งดังมากแล้วก็กลายเป็นดาราดังได้เป็นเล่นหนังฮอลลีวูดมากมาย
ครับ
มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Victor the Wrestling Bear เป็น
ครับ
หมีดำอเมริกันอีกตัวหนึ่งคือสโมกกี้ที่เป็นตัวเจ้าปัญหาที่ไปฆ่าภรรยาของเดฟในที่สุดนั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งชื่อว่าจิงเจอร์เข้าใจว่าน่าจะมีอีกหลายตัวถ้าใครเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้ก็มาแชร์กันได้
ครับ อืม
จริงๆเนี่ยการมวยปล้ำกับหมีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากหลังจากเกิดเหตุการณ์ระหว่างสโมกกี้กับ Terrible Ted เองก็ตามเนาะก็เลยนำไปสู่ข้อถกเถียงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ถูกแบน
อืม
ในบางรัฐเนาะเช่นอลาบามาก็ทำการแบนการมวยปล้ำกับหมีในที่สุด
ครับ
คือผมไม่แน่ใจว่ามันยกเลิกกฎหมายหรือยังแต่ว่าสุดท้ายเรื่องราวของการมวยปล้ำกับหมีหรือว่าการเล่นกีฬากับสัตว์เนี่ยมันก็ค่อย ซาลงตอนที่เรามีความรู้หรือว่ามี awareness เรื่องราวเหล่านี้มากขึ้นนั่นเอง
ครับ
คือพูดถึงการต่อสู้กับหมีผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแล้วกันคือแบบคน
อืม
ตัวเล็กๆคนนึงต้องไปสู้กับหมีที่เป็น figure ของความแข็งแกร่งอ่ะ
อืมอืม
ในแบบในหลายๆความเชื่อผมคิดว่า พูดกันในแบบในแง่แบบ bottom line
อืม
มันก็น่าดึงดูดมันก็เซ็กซี่แต่จริงๆแล้วถ้าเราไปวิเคราะห์แบบเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันมีความทรมานมากมายทั้งแบบการที่เท็ดต้องถูกถอดเขี้ยวเล็บตั้งแต่เด็กเนาะ
อืม อืม อืม
ทั้งการไม่มีสิทธิ์ในการแบบเลือกชีวิตของตัวเอง
อืม
การถูกบังคับขู่เข็ญการถูกทารุณกรรมมากมายเนี่ยมันมีสิ่งต่างๆที่เราคุยกันได้หลังจากนี้เยอะมาก
เราว่ามันคงเป็นเส้นของสิทธิสัตว์แหละ
อืม
คือยุคนั้นน่ะอย่างที่จะบอกว่ามันคง ดูเป็นบันเทิงอ่ะ
เออ
แต่เราคิดว่ายุคนี้มันก็เริ่มปรับปรุงตัวกันเยอะขึ้นแหละ
ใช่
มวยปล้ำสมัยก่อนมันเน้นบันเทิงจนแบบมันไม่ค่อยแคร์เรื่องนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
แล้วก็อย่างที่ยศบอกว่าพอพรากมันออกมาจากธรรมชาติแล้วพยายามทำให้มันเป็นคน
อืม
แต่ว่าเราพยายามทำให้เป็นคนเพื่อความบันเทิงคนไง
ก็จริง
ไม่ให้มันเป็นตัวเองไง
เออเหมือนคนที่ได้
อะไรเงี้ย
ฝ่ายที่ได้รับประโยชน์มันมีแค่คนเลยเนาะเออเพราะว่าสัตว์มันก็ไม่ได้รู้สึกบันเทิงอะไรกับสิ่งนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ ครับในวงการมวยปล้ำจะ มีประเด็นอยู่เรื่องสัตว์อยู่บ่อยๆนะ
เออมันมีนอกจากหมีมันมีตัวอื่นอีกปะ
ไม่ค่อยมีช่วงหลังๆยุคใหม่จะไม่ค่อยมีเอาสัตว์มา ปล้ำกับคนแต่จะใช้สัตว์เป็น
อืม
กิมมิคหนึ่ง
อ่า
บางคนก็จะเอาหนอนมา
ฮะมีหมอ
บนลงเวท
มีหีนอนด้วยเหรอ
เคยมีนักมวยปล้ำชื่อว่าบูกี้แมน
เออ
คือแต่งตัวเป็นแบบบูกี้แมนเลยน่ากลัวมากแล้วก็ชอบ
อืม
กินหนอนในปาก
ฮะ
เคี้ยวหนอน
หนอนจริงๆเหรอ
น่าจะจริงๆ
อ๋
แล้วก็
อ
จะมีพกหนอนมาในถุงอะเวลาสู้คู่ต่อสู้จะเอาหนอนโยนลงบนเวทีแล้วก็แบบให้ไปเกลือกกลั้วกับคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย
อะไรวะเนี่ยทำไมอ่ะให้มันดูน่ากลัวคอนเซปต์ตรงกับคอนเซปต์
น่ากลัวมาก แต่ว่าวงการมวยปล้ำเองก็มีปัญหาเรื่องสิทธิสัตว์เนาะมีปัญหาหลายอย่างเช่นบางคนก็
อืม
ชอบเรียกว่าอะไรดีอะ เรื่องเชื้อชาติเรื่องคนพิการอะไรเงี้ยช่วงหลังมันก็เริ่มมี
อืมอืม
awareness มากขึ้นแหละระวังตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
อืม ครับ เออเพราะว่ามันเหมือนแบบมันก็ต้องปรับไปตามโลกเนาะ
เราว่าถ้าคุณคิดว่าคุณตั้งใจคือมวยปล้ำคือความบันเทิงอะ
อืม
แต่ความบันเทิงมันไม่ได้ว่าต้องเป็นหมีนี่
จริง
ต้องเป็นไส้เดือนนี่
หรือว่าต้องมีใครถูกทำร้ายจากสิ่งนี้เนาะ
มันเป็นอย่างนี้ก็ได้ ใช่ครับ
ครับผม